เอาละครับมาถึงคู่ที่สี่ของการถ่ายทอดสดแก้มือล้างตานะครับคู่นี้คาใจกันมาจากระยองครับ ทางด้านมุมแดงนะครับเพชรมรกตโรงเรียนกีฬากรุงเทพหรือว่านอนาคสุวรรณครับลูกชายของนกกระจิบ สิทธิ์พ่อแอดครับ ไอ้หนูดาวรุ่งวัยสิบห้าปีจากห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมาครับล่าสุดชนะคะแนนคิวทองเกียรติทรงฤทธิ์ที่สนามมวยจิตเมืองนนท์นะครับ มี อาจารย์สิงห์ ลิมพิรัตน์รองผอนะครับสำนักงานวัฒนธรรมการกีฬา การท่องเที่ยวกทมครับ เป็นผู้จัดการนะครับแล้วก็มีอาจารย์นพชัยนาคสุวรรณนะครับเป็นหัวหน้าคณะ หยาดฟ้าราชานนท์แล้วก็หนุ่มสุรินทร์ชอเกตวีนาครับเป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนครับ ส่วนทางด้านของพันเอกพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับคู่แฝดของพันโทนะครับ วันนี้มาเข้าเวรแทนพันโทครับพันเอกอันนาจันทราชนะครับไอ้หนูดาวรุ่งวัยสิบห้าปีจากอำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬครับ ล่าสุดชนะน็อกยกสามสิงห์ทองน้อยต่วนเป๋มวยไทยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้ครับ มีคุณโจพีเคครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะร่วมกับเสียแขกพีเคครับ ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับชาญวิทย์เกียรติทบอุบลครับ เป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนครับคู่ปิดท้ายของการถ่ายทอดสด ของเราในวันนี้ครับ
ครับ
ทางด้านของพันเอกนะครับเรียนอยู่ที่โรงเรียนวัดสุทธิ เรียนอยู่ชั้นม สองครับอาจารย์
ครับมาก็น่าชื่นชมครับอ่าวันเด็ก
สัปดาห์หน้านะครับวันเด็กแห่งชาตินะครับ สัปดาห์ที่สองของทุกปีจะเป็นวันเด็กแห่งชาติครับเนี่ยครับนี่น้องๆหนูๆเยาวชนต้นกล้ามวยไทยครับทางด้านของพันเอกเรียนอยู่ที่โรงเรียนวัดสุทธิวรารามนะครับขอบคุณท่านผอดรอัศดาผลนะครับ ธีรพรพงศิริและก็ครูศักดิ์ชัยประชุมทองด้วยนะครับที่ให้การสนับสนุนก็ต้องบอกว่า
ครับ
นักมวยที่เรียนหนังสือนี่ต้องมีเวลาด้วยนะครับอาจารย์
คือมวยคู่แฝดเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าขึ้นชกแล้ว มักจะเก่งๆด้วยกันทั้งสองคนนะครับระยะหลังๆนี่ก็ห่างหายไปโดยพวกคู่แฝดทั้งหลายนี่กลับมามาเริ่มต้นกันนะครับ
ค่อยๆขยับเข้าหาครับเพชรมรกต
ครับ
วันนี้ได้โอกาสแก้มือล้างตาครับยังคาใจอยู่ครับนอนไม่หลับนะครับไฟที่ผ่านมาแพ้ที่ระยองนี้นอนไม่หลับอาจารย์อ่าขออีกไฟได้ไหมหมดยกที่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาครับ ตอนนี้ไปบนเวทียกที่สองครับอาจารย์
ครับทางด้านพันเอกพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนี่ก็บรรดาพี่ยกแม่ยกน้องยกอะไรนี่มากันเต็มมุมน้ำเงินเลยทีเดียวนะครับกำลังใจเยอะวันนี้นะครับค่ายนี้เขาเรียกว่ามาเชียร์กันเยอะเลยทีเดียวในรูปร่างพอเบียดแล้วเนี่ยบางกว่านิดหน่อยครับทางด้านพันเอก
อืม
เสียเหลี่ยมไปนิดนึงไม่เป็นไรยัง
ขวาเจอขวาใจเย็นๆนะครับ
อ่า ครับ
ค่อยๆขยับเข้าไปเด็กนักเรียนชั้นม สองด้วยกันทั้งคู่เลยครับ
อ่าใช่
โรงเรียนกีฬากรุงเทพกับโรงเรียนวัดสุทธิซึ่งเราบอกว่าเป็นโรงเรียนชื่อดังเลยครับวัดสุทธิวราราม
ครับวัดสุทธินี่ก็สมัยก่อนเขาเก่งเรื่องวงดุริยางค์แชมป์แชมป์โลกแชมป์ประเทศไทยมีอ่าอ่ากีฬาก็ใช้ได้ครับเพื่อนฝูงก็เคยสอนเคยเป็นผู้อำนวยการอยู่หลายคนนะครับ ก็ให้การส่งเสริมดีโรงเรียนกีฬากรุงเทพนั้นไม่ต้องพูดถึงแล้วครับเขามีงบประมาณสนับสนุน เต็มเต็มอยู่แล้วอ่ามา
มาแล้วครับกระตุกเหลี่ยมเอาทางด้านของเพชรมรกตลงไปกองก้นจำเบ้ากองกับพื้นเวทีครับลุกขึ้นมาเนี่ยครับกระแทกหมัดซ้ายครับ เป็นลูกศิษย์ของหยาดฟ้าลูกศิษย์ของหนุ่มสุรินทร์ชอเกตวีนาครับ อ่า นอนาคสุวรรณีเจ้าของสีเสื้อนะครับของอาจารย์นพดลครับ
ครับ
นพชัยครับขออภัยครับอาจารย์นพชัยนาคสุวรรณนะครับ แต่คุณพ่อนี่เป็นนักมวยเก่าแล้วครับทางด้านของเพชรมรกต
ครับ
อ่าถีบยัดเข้าไป รายนี้ต้องบอกว่าตัวเล็กหัวใจใหญ่ครับถึงตัวตั้งกำแพงหน้าขวางหน้าไว้ศอกขวามา โอ้โหต้องบอกว่าบูดูดันสไตล์นี้แตกต่างกับคุณพ่อเลยอาจารย์คุณพ่อนี่สุดยอดจังหวะฝีมือเลยครับ
อ่ะ ถูกต้อง มานะครับโอ้ยจังหวะ นี่แหละครับ แสดงถึงการฝึกซ้อมทวนเชิงมาเป็นอย่างดีนะครับจังหวะการออกอาวุธนะครับไม่ว่าจะเป็นศอกค่อยๆค่อยๆบ่มเพาะเอาไปนะครับ เดี๋ยวเติบโตอย่างรุ่นพี่นี่แม่ตาวันฉายบ้างใครๆนี่ ก็
พันเอกเคยชนะมาที่จังหวัดระยองครับวันนี้มาแก้มือล้างตากันที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแล้วก็อย่าลืมนะครับสวัสดีปีใหม่พรุ่งนี้ครับศึกทายาทลูกงูเห่านะครับที่สนามมวยนานาชาติหาดใหญ่ครับไปดูคู่มวยชิงแชมป์ป้องกันแชมป์หลายต่อหลายคู่ด้วยกันครับไปให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับสนามมวยนานาชาติหาดใหญ่ครับต้อนรับศักราชใหม่พรุ่งนี้ศึกทายาทลูกงูเห่าครับ
อ่ะก็ไปบนเวทีนะครับ เพชรมรกตโรงเรียนกีฬากรุงเทพฝ่ายแดง น้ำเงินพันเอกพีเคแสนชัยมวยไทยยิม อ่า มวยเด็กๆนะครับอ่ะออกเดิน ลุกไล่ ไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องหัวใจนี่ อ่าอ่า
แยกออกมาครับบนเวทีกติกาปิญญวงศ์ครับกรรมการดาวรุ่งของศึกเจ้ามวยไทยเวทีมวยสยามอ้อมน้อย อ่าเชื่อว่ายกนี้เกมน่าจะเปิดแล้วนะครับอ่าวงในวงในใครตีใครครับดันเข้าเชือกทางด้านพันเอกเข่าขวาจึ๊กเข้าไปเข่าขวาเด้งตีเข้าไป มากองเชียร์นี่กรี๊ดกันสนั่นเลยครับอาจารย์
อ่ะมาดูอย่างนี้เลยครับและเสาหน้าเสาหน้าอ้าวเดี๋ยวค่อยพูดถึงบนเวทีกำลังสนุกจะมาว่ากันตีเข้าไป อ่าทีนี้ไม่ปล่อยให้ปล้ำรัดฟัดเหวี่ยงกันนานไม่ไม่ต้องแต่งตัวช้านะครับอ้าวมัวแต่ส่องอยู่หน้ากระจกป้อไปป้อมาไม่ได้อ้าวกรรมการจะแยกตี ตี ตีอ้าวล่ะอ้าว ผลัดกันผลัดกัน
อ่านั่นแหละครับเชื่อว่ายกนี้น่าจะปล่อยของนะครับ สองยกที่ผ่านมาเรายังไม่เห็นวงในนะครับยกนี้เดี๋ยวดูครับว่าใครตีใครขยับเข้าไป เย็บด้วยหมัดซ้ายครับทางด้านของพันเอกเนี่ยครับตั้งด้วยศอกซ้ายอ่าแต่ว่าเพชรมรกตดื้อดีเหลือเกินครับ
ครับ
ถึงตัวตลอดเวลาครับ วงในยังตีไม่ได้กติกาปิยวงศ์แยกออกมาหมัดหนึ่งสองแล้วถึงตัวแขนขวาล็อกอีกแล้วอาจารย์
ใจหัวหัวใจหัวโอ้ยลูกนี้นี่นะครับ ลูกทีบเราที่คุยกันว่าเป็นการทำลายจังหวะนะครับ อ้าวมีอ้าวศอกมาแกตีได้ฉันก็ตีได้อ้าวไม่กลัวกูไม่กลัวสักอย่างอ่ะ
โอ้โหเนี่ยครับ ถึงอาวุธถึงใจครับคู่ปิดท้ายของการถ่ายทอดสดวันนี้เอาละครับเบียดติดถึงตัวหมัดขวาทางด้านของพันเอก
อ่า
ใส่ไปครับใส่ไปลุยไปชีวิตคือการต่อสู้อยู่แล้วนะครับอยู่บนเวที ไม่สู้ก็ไม่มีรูชนะเพชรมรกตใช้แขนขวาล็อกเอาไว้เอาแล้วครับ
ใช่ อ้าว
โอ้โหหาเหลี่ยมตีจนได้อาจารย์
มามา มาเลยเพื่อนแน่จริงเข้ามาอ้าวมาเออนี่วัยสิบสี่ปีนี่ก็ได้รับการยอมรับจากผู้ปกครองนะครับให้การยอมรับชื่นชกได้แต่ว่าวัยรุ่นบางคนมัวแต่เล่นเกม
วันทั้งวัน
ตรงนะครับใครที่ไม่ได้เป็นนักมวยก็มาเชียร์มาดูได้นะครับ
หรือไม่อาจารย์โรงเรียนไหนนะครับต้องการจะนำนักเรียนมาแจ้งความประสงค์มาเลยครับชมฟรีนะครับโรงเรียนไหน
มา อ่า ครับ เออเอาเออเออ
ทำหนังสือแจ้งมาเลยครับ
มาเลยมาเลยสัปดาห์หน้ามาในชุดนักเรียนนะครับอ่าคุณจะเท่าไหร่ก็ได้นักศึกษาผู้ใหญ่ก็ได้มา <laughs> เอาไปบนเวที
มรกตกับทางด้านของพันเอกครับ เพชรมรกตเดินต่อครับ ขยับเดินรายนี้ต้องบอกว่า ถอยหลังไม่เป็นเหมือนกันนะครับทางด้านของเพชรมรกตวงใน โอ้ไฟแลบฝุ่นตลบจริงๆครับเวทอาจจะอุ้ยถีบซ้ายยัดดอกนี้ครับโอ้เล่นเอาเพชรมรกตตัวงอไปเลยอาจารย์
อุ้ย ครับเขาบอกว่าลูกถีบนี่ถ้าถีบตรงกระเพาะปัสสาวะนะครับตรงขอบกางเกงเนี่ยอาจจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ย เจ็บได้นะครับถึงกับกระเพาะเยี่ยวกระเพาะปัสสาวะนี่อักเสบได้ดังนั้นต้องต้องระวังนะครับ อ้าวเนี่ยครับจิ้มไปอีกแล้วอ้าวชกไปชกมาดูดิครับ พันเอก ใช้กึ๋นใช้สมองนะครับไม่ยอมให้เข้าใกล้เออดูดิ
อ่า เอาละครับล็อกได้ตีได้ไหมเข่าซ้ายเน็บเข้าไป เข่าซ้ายเน็บเข้าไปครับเอาละครับ ล็อกได้แล้วกดได้แล้วครับอ่าต้องขยันด้วยนะครับ โอ้โหเพชรมรกตขยับเดินต่อครับ ไม่ท้อเลยครับอ่าใส่เข้าไปได้คนละอย่างดีคนละแบบครับทางด้านพันเอกแข้งขวาแต่ว่าเนี่ยครับวงในถึงตัวครับโอ้โหไปมุดหัวอาจารย์
นี่แหละครับมวยน้ำหนักน้อยๆอย่างนี้ครับยังไม่รู้หรอกว่าเจ็บคืออะไรแต่ว่าเป้าหมายสูงสุดคือต้องการเป็นยอดมวยไทยนั่นเองแหละครับ แม่ถ้าชกเก่งเงินทองมันตามมาเองไม่ต้องห่วงหัวใจสู้สักอย่างอ้าวพันเอกแข้งขวาเพชรมรกตเดินโดนไปสี่ห้าดอกอ้าวแน่จริงแน่จริงเตะมาเลยก็มาเลย
โอ้โหนี่คือดาวรุ่งรุ่นใหม่ประวัติใสสะอาดครับ ไม่มีจริตจักร้านไม่มีมารยาดูนะครับดูเขาชกกันครับ
ไม่มีไม่มี ไม่มี
อ้าวตั้งกำแพงหน้าขวางอยู่ไม่อยู่ครับโอ้โหสุดๆไปเลยอาจารย์
ครับขอชื่นชมครับตัวนักมวยตัวพี่เลี้ยงตัวผู้จัดการหัวหน้าค่ายนะครับมาเรียกว่าส่งเสริม วิชาชีพนี้ครับส่งเสริมศิลปะแม่ไม้มวยไทยเต็มที่อ้าวเพชรมรก ข่าวดัน
อ่า
มาโดนแข้งเบิ้ลไปสี่ห้าดอกเมื่อกี้นี้
นั่นแหละ
ตอนนี้ฟื้นแล้วเอามา
ทะเลาะไม่เลิกครับถึงตัวอย่างเดียวครับทางด้านเพชรมรกตนะหมดยกที่สี่ครับครับติดตามนะครับบนเวทีครับยกสุดท้ายสามนาทีสุดท้ายอาจารย์
อ่ะเพชรมรกตนะครับ เพชรมรกตโรงเรียนกีฬากรุงเทพฝ่ายแดงโอ้โหเอาแล้วครับจากห้วยแถลงนครราชสีมาบ้านเดียวกับแรมโบ้พอร่วมสิรินะครับสวมวิญญาณแรมโบ้ครับรุ่นพ่อรุ่นนาแล้วอามาน้ำเงินพันเอกพีเคแสนชัยมวยไทยยิม นักมวยจากโน่แล้วครับโอ้โหอำเภอศรีวิไลบึงกาฬมาจากริมโขงเอามาสู้กันเดินนะครับแม่ถ้าห้วยแถลงนี่คุณประสิทธิ์ต้องนึกถึงแรมโบ้เขานะครับ
อ่ะ ใช่ครับ
เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วยี่สิบปีครับ
อืมเอาละครับ
อ่าประเภท
มา
ไม่มีเกียร์ถอยหลัง
แรงดี แรงดียังไม่มีตกนะครับอาจารย์ชนถึงตัวเข่าขวาเด้งเข้าไปเพชรมรกตนะแต่พันเอกก็เหลี่ยมดีเหลือเกินครับปิดทางด้านเพชรมรกตลงไปกองกับพื้นเวทีลุกขึ้นมาเดินต่ออาจารย์
ครับ อ้าวอยู่ที่ดอกสุดท้ายแข้งสุดท้ายหมัดสุดท้ายแล้วครับ อ่า ยังคงยังคงเดินหน้าอยู่ต้องเร่งฮะเร่งเครื่อง อยู่ที่ว่าโอ้ยพันเอกตอนนี้พยายามคุมจังหวะแล้วโอ้ยโดนศอกเข้าไปครับน้ำกระจายคุณประเทศแต่ยังหนังเหนียวอยู่
โอ้โหสุดๆไปเลยครับ สุดๆไปเลยครับสุดติ่งกระดิ่งแมวนะครับวงในรัดล่างเอาไว้ครับเข่าซ้ายยัดแล้วคาครับทางด้านของเพชรมรกตดูนะครับก้มหน้าก้มตาเดินอย่างเดียวอาจารย์
โอ้ ลีลาการออกแข้งของพันเอกเนี่ยถือว่าทำได้ถูกต้องเลยครับจังหวะเหวี่ยงสะโพกนำนะครับแล้วก็สะบัดไปที่ปลายเท้า ต่างฝ่ายต่างไม่เข้าทางด้านเพชรมรกตก็ไม่เข้าพันเอกก็อ่ะไม่เป็นไรไม่ว่ากันครับเหลือสามสิบวินาทีสุดท้ายแม่มันเบียดกันมาตลอด กรรมการปวดหัวหน่อยหนักใจนิดนึงก็มีนะครับดูตามหลักเกณฑ์พินิจพิเคราะห์กันไป ไม่เป็นไรหนูสู้กันมาสี่ยกเกือบเกือบห้ายกเต็ม อนุญาตให้หยุดหายใจได้นะครับแต่ว่าใครจะทำได้มากได้น้อยไม่รู้นะคุณประสิทธิ์
อ่านั่นแหละครับบีบหัวใจกรรมการให้คะแนนด้านล่างสามท่านอีกแล้วนะครับสมรักสมมาตร วิวัฒน์บุญยังและก็ประธานสุคนธปฏิภาคครับสุดๆไปนะครับ
นี่แล้วดู
คู่ปิดท้ายของการถ่ายทอดสดของเราในวันนี้ครับเดี๋ยวดูนะครับไฟที่สองของทั้งคู่จะออกข้างไหนครับ
ครับ บทสุดท้าย บทสุดท้ายของนักมวยทั้งคู่ก้มลงไปกอดขอโทษขอโพยกัน
นั่นแหละครับเกมจบทุกอย่างจบนะครับ
ครับ
ที่เหลือก็ความเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันครับให้คะแนนด้านล่างสามท่านรวมคะแนนแล้วก็ ชูมือให้กับทางด้านของเพชร พันเอกครับ พันเอกพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับ เป็นฝ่ายชนะคะแนนย้ำแค้นทางด้านของ เพชรมรกตโรงเรียนกีฬากรุงเทพหรือว่านอนาคสุวรรณไปอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้โห
ก็ อาจจะบอกได้ว่า